ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันไปออกข้างบนด้วยทีเนี้ยไอ้สี่ตัวข้างหน้าแหละผมมาจำไม่ได้ใบลอตเตอรี่อยู่ที่บ้าน
เฮ้ย อืม
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นของผมก็ได้นะ
อืม
เขาตามหาตัวครบอย่างคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยผมจะจับมือคุณเนมไว้สักครั้งหนึ่งเพื่อดีเอจะไปติดที่รางวัลด้วย
ผมจำสี่ตัวข้างหน้าไม่ได้ไง
ครับ
นะฮะเอา
วันนี้เอาจริงๆเนี่ยมี
มัน ครับ
ตามรายงานข่าวนี่มีคนถูกลอตเตอรี่เยอะนะ
มีแล้ว
60 ล้าน
60 ล้านรางวัลที่หนึ่งอะ
มี60 ล้านมี24 ล้าน
งั้นคงมาไม่ถึงผมแล้วละ
คือ
ผมต้องไปดูที่บ้านกันนะฮะว่าสี่ตัวหน้าเป็นยังไง
ครับ
ส่วนเรื่องฟุตบอลของเราวันนี้โอ้โหข่าวเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
ครับ
สนามในรอบแรกเนี่ยดูเหมือนจะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานไม่ได้แล้ว นะฮะ แล้วก็ ผมยังมีความเคลื่อนไหวของเจ้าภาพเอเชียนคัพด้วย
ครับผม
ว่าตอนนี้เนี่ยไปถึงไหนแล้วเพราะว่า จีนถอนตัวไปใช่ไหมที่จีนต้องจัดเนี่ย แล้วตอนนี้มีชาติไหนมากที่จะเข้ามาบิดในการเป็นเจ้าภาพ
อ่ะ
หนึ่งในนั้นไม่มีไทยนะ
ครับ
แล้วเขาจะประกาศในเดือนตุลาคมแล้วนะฮะสำหรับเอเชียนคัพในปีหน้านะครับ
รวมไปถึงทีม U19 นะครับ วันนี้ เข้าแคมป์แล้วก็ฝึกซ้อมวันแรกนะครับ
ครับ
เตรียมที่จะไปแข่งขัน U19 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก แล้วก็เรื่องของสโมสรเดี๋ยวมีพรีวิวฟุตบอลคู่ Friday Night ด้วยนะครับ
วันพรุ่งนี้นะฮะมีเกมเตะฟุตบอลไทยลีกรีโวไทยลีก1คู่นะฮะหนองบัวพิชยา FC พบกับราชบุรี FC นะฮะไม่มีมิตรผลแล้วนะครับแล้ววันนี้เปิดเพลงลำปางด้วยคุณรุดี้
ครับผม
มีนัยยะอะไรไหม
ไม่ก็เปิดให้กำลังใจ
เพราะว่าน้องใหม่
นะครับ ก็คือพยายามจะหาเพลงใหม่ๆมาเปิด เพราะว่าหลังๆนี้เราก็ค้นหามา
ครับ
เพลงอาจจะไม่ใหม่ แต่เราเพิ่งเคยได้ยิน
ครับ ใช่ <laughs> บางทีออกมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ฟัง
นะครับก็ช่องทางติดต่อนะครับ
นะฮะ
SMS ที่ 4689899 นะครับ 4689899 แล้วก็รับชมแล้วก็รับฟังเราสดๆได้ทางไลฟ์ที่ Facebook FM 99 Active Radio นะครับ แอปพลิเคชัน YouTube Channel แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทั้ง 53 สถานีทั่วประเทศด้วยนะครับ
จริงๆนอกเหนือจากพรุ่งนี้มีเกมรีโวไทยลีกแล้วเนี่ยเอ็มร้อยสิบแชมเปี้ยนชิพก็มีนะคู่หนึ่ง
ครับ
คือแพร่ยูไนเต็ดกับแกนอันดามันละนองนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันในช่วงที่2แล้วกัน
นะ
ครับ
อ่ะ ช่วงแรกไปที่เรื่องของทีมชาติไทยก่อนไหม
ก็เรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ที่แบบ ผมดูแล้วนะก็ไปนั่งดูข่าวชาติอื่นๆนะเฮ้ยทำไมเขาไม่ก้าวผ่านสักที <laughs> ผมดูแล้วเอาจริงเอาจังกันมากเลยเมื่อวานนี้รู้สึกจะมีข่าวอินโดเนี่ยไปเอาตัวนักเตะที่เป็นคล้ายๆตัวโอนสัญชาติหรืออะไรมาเนี่ยนะ
โอสัญชาติ 2 คน
ใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดมาเลอีกแล้วไปเอาตัว
ลีทักลีทัก
เหรอ
ลีทัก
อันนั้นอินโดหรือมาเล
เออมาเลเซียสิ
มาเลเซียใช่ไหม
จำได้ไหมลีทักคือ
จำได้
คือคึกคักมากนะ
สมัยที่เล่นไทยลีกนะช่วงหนึ่ง
รถถังรถถังรถถังจอมทะลุทะลวง
รถถัง คล้ายๆคล้ายๆเวลูนี่เหมือนกันนะ
เอาจริงผม
ดูเพลิน
ลีทักเนี่ยได้ยินชื่อเขามาเนี่ยเขาเพิ่งอายุ33นะ
ๆครับ
โอ้โห
อ๋อเหรอเฮ้ยแสดงว่าตอนมาอยู่ไทยลีกนี่ก็ ไม่ธรรมดา
แต่ก็
ก็ตอนนั้นอายุยังน้อย
ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมาเลเซียจะเรียกใช้งานหรือเปล่า
คือมาเลเนี่ยรู้สึกจะไปเอาตัวอังกฤษเนี่ยมาอีก2ตัวเพื่อเล่นในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
ครับ
เมื่อวานนี้อินโดนะฮะชินไตยังเนี่ยบอกแล้วว่ามีนักเตะอย่างน้อย3คนที่โอนสัญชาติมาจากยุโรป
อือหือ
นะฮะมี เนเธอร์แลนด์คนหนึ่งรู้สึกจะชื่อ เชนพัตตินามา
จากเนเธอร์แลนด์เนี่ยลูกครึ่งเขาเยอะมากอินโดนีเซีย
แซนดี้วอลช์
ครับ
นะจากเบลเยียมแล้วก็คอดี้อามัดจากสเปนนะฮะ
เป็นประเทศที่เตรียมจะจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกU19 แล้วก็อีกหลายทัวร์นาเมนต์นะ
อินโดนี่รู้สึกจะเอาจริงเอาจังมากนะ
แล้วก็แบบ แล้วก็เขาหวังจะเป็นเจ้าอาเซียนได้อะนะครับ
ครับ ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกดูแล้วเนี่ยชาติอื่นๆเนี่ยเอาจริงเอาจังน่าดูนะฮะรู้สึกตีมอร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหัวหน้าโค้ชเหมือนกันเนื่องจากสมาคมเนี่ย
อืม
ไม่จ่ายเงินให้โค้ชเก่าตอนนี้ก็ปลดโค้ชเก่าไปแล้วเมื่อกี้
โค้ชเก่านี่ฟาบิโอมาเกาไหม
ผมจำไม่ได้สักครู่นี้ผมเพิ่งอ่านในสื่อต่างประเทศเองนะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าโค้ชแต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวผมดูชื่อให้ก็ได้โอ้คุณรุดี้เล่นถาม
ไม่ไม่ไม่
ผมก็ไม่ทันได้อ่านชื่อมาแต่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงละ
ครับ
เปลี่ยนโค้ชใหม่แล้วนะฮะสำหรับ ทางด้านของติมอร์
ครับส่วนทีมชาติไทยเนี่ย
ครับ
เออ ทางด้านมาโน่ก็ จริงจังนะจริงจังกับทัวร์นาเมนต์นี้มากเหลือเกิน
ก็จริงจังแต่ว่าก็มี
นะครับ แต่
ที่ซังมาเบรกแล้วเนี่ย
พอมีเรื่องที่จะเรียกตัวนักเตะแบบชุดที่พร้อมที่สุดมาเนี่ยมันก็เริ่มมีกระแสแล้วก็
ครับ
สัญญาณจากกลุ่มนักเตะเหล่านั้นแล้วว่า เบาก่อนได้ไหม
เบาก่อน
เบาก่อนได้ไหมชนาธิปสรงกระสินธ์ น่าจะเป็นนักเตะคนแรกที่ส่งสัญญาณมา ให้ชัดเจนแล้วนะว่า
ว่าไม่น่าจะมาใช่
เขา ถูกต้องแต่ล่าสุด ผม ไปสืบเสาะมาว่า
ว่า
นักเตะที่เล่นอยู่ที่เจลีกอย่างสุโชคสารชาติ
ครับ
รายนี้นะครับ
จะมาไหม
เป็นนักเตะที่ทีมชาติไทย จะเรียกมา เล่นอาเซียนครับเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วง FIFA Day ด้วย
ครับ
นะครับ
จะมาไหม จะมา
ก็ถ้า FIFA Day เรียกก็ต้องปล่อย
หมายถึงในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะ
ใช่
แต่มันเตะยาวมากเลยนะมันไม่ได้ฟีฟ่าเดย์ตลอดนะคุณรุดี้
ก็ใช่ไงก็นี้ก็ถูกแต่ว่า
ครับ
แต่ทางทีมงานเท่าที่ผมรู้คือเรียกแน่ เรียกแน่
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือชวัต
อ่า
มาไหม
ชาววัดก็ณตอนนี้ผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้อยู่ในชุดที่
ที่มาโน่จะใช้
ถูกนะครับ
ก็จริงๆทางคุณทิซังเนี่ยที่ รู้จักกันเนี่ยที่เป็นล่ามให้ เจเนี่ยนะฮะเขาก็โพสต์ Facebook เหมือนกัน นะฮะคุณทิวพล ก็บอกว่า ตอนนี้ต้องให้กำลังใจกันมากๆนะฮะมากกว่าจะชวนกันกลับบ้าน
ครับ
เพราะคนที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเขาสู้เพื่อเปิดทางให้น้องๆรุ่นหลัง ครับแล้วก็บอกด้วยว่า AFF ควรดันน้องๆมาเล่นได้แล้วครับนะฮะ ก็ที่ซันตอนนี้น่าจะเป็นล่ามให้กับสุภโชคอยู่ที่คอนซาโดเล่นะ
ครับผม
คือไอ้เรื่องประเด็นที่ว่าจะเอานักเตะที่เล่นต่างประเทศมาหรือไม่มาเนี่ยจริงๆ จริงๆผมว่าควรจะตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยนะไม่ต้องไปกวนสมาธิน้องๆเขา คือถ้ามาโน่ประกาศผู้จัดการทีมประกาศว่า ไม่เอาไม่ใช้แน่นอนในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนจบนะ จะได้ไม่ต้องกวนใจน้องเขาด้วย
คือ ใช่แล้วสุภโชคเอาจริงๆเนี่ยเป็นช่วงที่เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองอะ
ใช่
ตัวเขาก็ยังไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของคอนซาโดเร่นะครับ
ครับ
นะช่วงนี้ก็ต้องอย่างที่คุณทีบอกอะ
คือประกาศไปเลยเอาไม่เอา
กำลังสู้อยู่ทางโน้นอะคือแต่สุดท้ายพอมันมีกฎที่ว่า
ครับ
FIFA Day เรียกต้องมานี่คือกลายเป็นว่าบางทีมันบั่นทอนนะเอาจริงๆอะ
มัน ก็ใช่นะฮะ
เออ
ก็ผมว่าควรจะคุยกันให้เด็ดขาดว่าเอาหรือไม่เอามาไม่มานะฮะหรือแม้แต่ว่าจะเอาชุดแบบจัดเต็มเลยหรือเปล่า
อืม
ที่จะไปอะไรเงี้ยนะ ที่เอามาเล่นอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณรุดี้
ครับ
คุณมองว่าไง
ผมมองว่า ผมเข้าใจในมุมมองของทั้งตัวนักเตะแล้วก็โค้ชนะ
ครับ
แต่บางทีอ่ะ โอ้โหมันจะไม่มีตัวอื่นที่แทนแล้วเราดูดีกว่าชาติอื่นในอาเซียนเลยเหรอ
ผมว่าตัวอื่นก็เราก็ยังมีนะแต่ถามจริงคือขาดเจไปขาดเช็คไปนี่มันมีผลไหมมันก็มีผลแหละ
อ่า
ในสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยเองที่ถ้ามีเจเมื่อไหร่ก็จะไหลลื่นนะ
ครับ
รวมถึงเช็คสุภโชคด้วยแต่ว่า คุณก็ต้องอย่างที่คุณทีบอกแหละคือคุณก็ต้องมีตัวใหม่บ้างเผื่อวันนึงเจเจ็บเล่นไม่ได้เหมือนตอน
อืม
ที่คัดบอลโลกตอนนั้นน่ะที่เล่นไม่ได้แล้วก็ไม่มีตัวแทนเลย
ครับ
อะไรเงี้ยนะเราก็ต้องหาตัวแทนไว้อะไรเงี้ย ก็ไม่รู้อ่ะ
ก็อ่ะ
ก็แล้วแต่โค้ชแต่โค้ชควรจะตัดใจเด็ดขาดด้วยกันการทีมว่าควรจะให้เด็ดขาดไปเลยประกาศไปเลยมาเอาไม่เอามาไม่มานะแต่ว่าจริงๆมาโน่ก็ยังพูดอยู่ในงานแถลงข่าวอยู่เลยว่าอยากได้
โอ้โห
ทั้ง3คนมาใช่ไหม
ชัดชัดมาก นะครับ
เอาเรื่องสนามนิดนึงคุณรุดดี้นะฮะคือเดิมทีเนี่ยรอบแรกนะ
อ่ะ
จริงๆรู้สึกเขาจะเปลี่ยนวันเตะด้วยนะคุณรุดดี้ เขาเปลี่ยนโปรแกรมคือโปรแกรมที่ประกาศมาตอนแรกเนี่ยเหมือน
โปรแกรม เป็นธันวาใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่า แมตช์ที่แข่งอ่ะมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะวันแรกเนี่ยรู้สึกเดิมทีจะเป็น23แต่ตอนนี้เป็น20นะไทยพบกับ
อ่า
ติมอร์เลสเต้เนี่ยหรือว่าบรูไนเนี่ยนะฮะที่ไปเยือน20ธันวานะฮะ
20ธันวานะครับ
รู้สึกแมตช์แรกจะ20ธันวาและแมตช์ที่2นะฮะไทยจะพบกับทางด้านของฟิลิปปินส์นะแมตช์ยาว26ธันวา
ครับ
29ธันวาพบกับอินโดนีเซียไปเยือน นะ29ธันวาคุณตามทันไหม แล้วก็
คือทันทันทัน
นัดสุดท้ายของรอบแรกเนี่ยไปตกวันที่2มกราปีหน้า
โอ้โห
ไทยเล่นในบ้านพบกับกัมพูชานะฮะ
ทัวร์นาเมนต์
รู้สึกแมตช์แรกมันจะผิดถ้าผมจำไม่ผิดนะแมตช์แรกกับแมตช์2เนี่ยมันน่าจะผิด ในเดิมทีที่เขาประกาศมาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเอาตามที่ผมบอกตะกี้แล้วกันทีนี้เนี่ยมันจะมี2แมตช์ที่เราต้องเล่นในบ้านนะอย่างน้อย2นัดก่อนในรอบแรกก็คือเกมพบกับฟิลิปปินส์26ธันวา
ครับ
กับพบกับกัมพูชาวันที่2มกราคมนะฮะทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าเป็นฤดูกาลของคอนเสิร์ต
จะเป็น โอ้โหแล้ว
ราชมังเนี่ยเขาเปิดรับคอนเสิร์ตด้วยนะฮะคือซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วเขาจัดมานานแล้วคอนเสิร์ตในราชมังเนี่ย
ที่มาเนี่ยโอ้โห ครับ
ก็จะมีรู้สึกมีคนไปเช็คมานะฮะวันที่6พฤศจิกายน จัสตินบีเบอร์
โอ้โหอันนี้น่าจะจองมานานแล้วด้วย
นะฮะวันที่6แล้วก็วันที่10ธันวาคมเป็น Maroon 5
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยวงนี่ระดับโลกนั้นนะ
โอ้โหต้องบอกว่าโอ้โหเลย
ดังมากนะฮะ แล้วสนามราชมังนี่เพิ่งปรับปรุงใหม่ย่างามๆเลยนะตอนแดงเดือดอะสุดยอดนะ
แล้วเหมือนกับว่าเขาต้อง
สวยมากนะ
ใช่ แล้วได้
จริงๆผมยังเชียร์เลยนะว่าไอ้อัฒจันทร์ที่คุณวินิตติดข้างล่างอะตรงลู่วิ่งอะ
เชียร์ให้ยังอยู่
เชียร์ให้ยังอยู่หรือว่าทำใหม่ให้มันอาจจะบังคนข้างหลังน้อยลง
ครับ
อาจจะลดแถวลงหน่อยแต่ว่า ยังนั่งดูได้อะไรเงี้ย
เพิ่มในส่วนของความใกล้ชิดกับสนามมากขึ้น
แต่ไม่รู้ AFC เขาอนุญาตหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันไม่ใช่แบบเป็นเก้าอี้ถาวรอะไรเงี้ยนะ
แต่ชัวร์ๆเลยก็คือในช่วง
มันใกล้กันใกล้กันมาก
ต้นปีใหม่ต้นปีใหม่เนี่ย
ใช่ใกล้กันมากทีเนี้ย ทางสมาคมเนี่ยน่าจะต้องหาสนามสำรองแล้ว เพราะคุณพาทิตเนี่ย เลขาธิการสมาคมเนี่ยก็บอกเองว่า โอกาสที่ไทยจะได้เล่นราชมังคลากีฬาสถานในรอบแรกเนี่ยยาก เพราะว่าสนามเนี่ยเจองานใหญ่นะฮะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ซึ่งไม่น่าจะทันแข่งขันในเกมรอบแรกนะฮะ
ครับ
ก็ต้องไปหาสนามที่2นะฮะเผื่อจะเป็นสำรองซึ่ง ต้องคุยกับมาโน่ด้วยซึ่งมาโน่เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยไม่อยากเดินทางไกลมาก นะเพราะว่าถ้าเดินทางไปไกลเนี่ยกลับมาจากการเป็นทีมเยือนเนี่ย
อืม
เราจะมีเวลาพักผ่อนน้อย ก็ดูอย่างเนี่ย2แมตช์เนี้ยมันจะติดกันเลยคุณดูดิ
วันที่
วันที่26ใช่ไหม29ไปเยือนอินโดเนี่ยกลับมาเจอกัมพูชาในบ้านเนี่ยถ้าไปเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย ก็คงจะต้องเหนื่อยใช่โอกาสพักก็น้อยอีก
พักวันเดียวนะฮะจริงๆอ่ะ
ก็เลยผมมองว่าน่าจะเป็นสนามในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าแถวรังสิตแถวลีโอเนี่ย
ธรรมศาสตร์ อ่ะ
ลีโอสเตเดียมเนี่ย
ผมว่าเขาน่าจะมีทางออกอะไรตรงเนี้ย
ไม่ไกลมาก
นะครับ
โอ้เสียดายเหมือนกันนะคือผมไม่แน่ใจว่ากว่าจะฟื้นหญ้าขึ้นมาหลังจบมารูนไฟเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตของพวกนี้เนี่ยเขาจัดกี่รอบนะ
จัดวันเดียวแหละมารูนไฟบีเบอร์เนี่ยจัดวันเดียวแหละ
วันเดียวเลยเหรอ อืม
เพราะว่าราชมังมันใหญ่แล้วเขาคงจัดไม่ไหว มันใหญ่มาก
ผมเข้าไปดูคอนเสิร์ตในสนามกีฬาครั้งสุดท้ายนี่